การกระจายภาพหน้าจอ การกระจายภาพหน้าจอนะครับมีสอง วิธีนะครับ คือการกระจายภาพหน้าจอเครื่องครูนะครับ ไปยัง หน้าจอของนักเรียนทุกคน นะครับ ในห้อง ทำได้โดยนะครับ ให้อาจารย์ติ๊กตรงนี้ครับ เป็นรูปจานดาวเทียมครับ พอติ๊กแล้วนะ เนี่ยก็จะมีการเตือนนะครับ ยืนยันการกระจายภาพว่าถ้าอาจารย์นะครับ ทำการกระจายภาพนะฮะโปรแกรมตัวนี้จะไปซ่อนอยู่เบื้องหลังครับหรือจะพับลงนั่นเองนะฮะ ให้อาจารย์ติ๊กตรงเริ่มครับ พอเริ่มแล้วนะครับ หน้าจอของอาจารย์นะครับ ก็จะวิ่งไป หาหน้าจอของนักเรียนทุกคนในห้องนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะใช้สื่อนะครับ มันจะเป็นรูปภาพเป็นไฟล์งานต่างๆนะครับสอนนักเรียนผ่านแท็บเล็ตของอาจารย์ได้เลยนะครับ คือหน้าจออาจารย์เห็นอะไรนะฮะเด็กนักเรียนก็จะเห็นอันนั้นด้วยนะครับ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในเครื่องนักเรียนไม่สามารถที่จะกด หรือว่าทัดทำทำงานอะไรได้เลยนะครับ นอกจากปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ เหมือนล็อกไปโดยปริยายครับ ต่อไปนะครับ การหยุดการกระจายภาพ ทำง่ายๆครับ ให้อาจารย์กดตรงวันที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ ว่าให้กดแตะเพื่อหยุดการกระจายภาพนะครับ ให้อาจารย์แตะหนึ่งทีครับ จากนั้นเครื่องนักเรียนก็จะเป็นอิสระครับ ต่อไปครับ เป็นการกระจายภาพหน้าจอจากเครื่องนักเรียนหนึ่งคนไปสู่ นักเรียนทั้งหมดในห้องนะครับ อย่างแรกครับให้อาจารย์เลือกนักเรียนมาก่อนหนึ่งคน พอเลือกมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอของเด็กคนนั้นนะครับว่า ทำอะไรอยู่พร้อมที่จะนำเสนอหรือยังนะครับ จากนั้นครับ อาจารย์ก็ตรวจสอบดูนะฮะว่าท่านนักเรียนพร้อมแล้ว ให้อาจารย์กดตรงนี้ครับ การกระจายภาพ ดูบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมีชื่อของนักเรียนคนนั้นด้วยที่อาจารย์เลือกมา อาจารย์ก็ดูนะครับว่าใช่คนนี้ไหม ถ้าเลือกแล้วก็กดการกระจายภาพครับ พอกดแล้วครับ ก็ให้เริ่มการกระจายภาพครับ พอเริ่มกระจายภาพนะครับ จอของนักเรียนที่อาจารย์เลือกมานะครับ บนหน้าจอตรงนี้ ก็จะไปขึ้น บนหน้าจอของนักเรียนในห้องทั้งหมดนะครับ ทุกคน และ หน้าจอของนักเรียนในห้องทั้งหมดทุกคนครับ ไม่สามารถที่จะ ทัชได้หรือทำงานได้ นอกจาก นักเรียนที่ หนึ่งคนที่ เป็นตัวกระจายหน้าจอไปยังเครื่องของเพื่อนๆนี่ฮะจอนี้ก็จะไปสู่จอของเพื่อนๆในห้องหมดเลย ก็จะมีนักเรียนที่ได้รับเลือกมาก็ present หรือว่านำเสนอ การ ทำงานอะไรของเครื่องนะฮะว่ามีการบ้านมีอะไรบ้างนะครับ มีสื่อมีอะไรบ้างนะฮะ ต่อไปครับ การหยุดกระจายหน้า จอภาพจากเครื่องนักเรียนนะฮะ ก็คือให้อาจารย์กดตรงนี้นะครับ หยุดครับ หยุดการกระจายภาพตรงนี้เลย พอกดหยุดแล้วนะครับ นี่ฮะก็จะขึ้นตรงนี้ครับว่าระยะเวลาการกระจายภาพนะนานเท่าไหร่นะครับ อัปเดตสถานะก็เหมือนการ refresh หน้าจอนะฮะ แล้วก็หยุดการกระจายภาพติ๊กตรงนี้นะครับ พออาจารย์ ติ๊กจุดตรงกระจายภาพนะครับ เครื่องนักเรียนในห้องนะครับ ก็จะเป็นอิสระครับ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ